สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ใน Hall of Fame หรือหอเกียรติยศแห่งความเชื่อ วันนี้อยู่ในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อสามสิบสองนะครับ ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อสามสิบสองถึงข้อสามสิบสามนะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับ และข้าพเจ้าจะกล่าวอะไรต่อไปอีกเล่าเพราะไม่มีเวลาพอที่จะกล่าวถึงกิเดโอนบารากแซมสันเจฟทาดาวิดและซามูเอล และผู้เผยพระวจนะทั้งหลายเพราะความเชื่อท่านเหล่านั้นจึงได้มีชัยเหนือดินแดนต่างๆได้ตั้งระบบความยุติธรรมได้รับผลของพระสัญญาได้ปิดปากสิงห์พี่น้องครับเวลาที่เราอ่านมาถึงข้อสามสิบสองนะครับ ก็ดูเหมือนว่าผู้เขียนเนี่ย กำลังยกมือดูนาฬิกาครับว่าเอ๊ะ พูดมากไปหรือเปล่าหรือเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ว่ารวบรัดเหลือเกินนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับบรรพชนแห่งความเชื่อหรือบรรดา วี ไอ พี แห่งความเชื่อทั้งหลายที่กล่าวถึงเขามาตั้งแต่ต้นผู้เขียนฮีบรูเหมือนฟังดูแล้วเหมือนนักเทศครับที่มองนาฬิกา และ ถ้าหากว่ามีเวลาอีกนะครับท่านก็คงจะพูดได้มากกว่านี้อีกเยอะ แต่ท่านเพียงระบุแค่รายชื่อไม่กี่ชื่อ โดยไม่มีความคิดเห็นเพิ่มเติม แล้วอธิบายประสบการณ์ของผู้เชื่ออื่นๆโดยไม่ได้ตั้งชื่อด้วย บางคนก็ได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ด้วยความเชื่อศรัทธาบางคนก็ถูกทรมานตายอย่างน่าสยดสยองเพราะความเชื่อ และแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดนั้นได้รับการเรียกว่า เป็น เป็นมรณะสักขี นะครับหรือพวกมาร์ตี้มาเตอร์ก็คือบรรดาคนที่ล่วงหลับไปหรือยอมตายเพราะความเชื่อความศรัทธา โดยความศรัทธาเชื่อของพวกเขาแม้ว่าพวกเขาไม่ได้รับสัญญาที่เราทุกวันนี้ได้รับ ผู้เขียนฮีบรูพยายามให้ผู้อ่าน นะครับสัตย์ซื่อต่อพระเยซูคริสต์ครับ และเมื่อเผชิญกับการประหัตประหาร การข่มเหงที่ใกล้เข้ามา ข่าวสารของพระเยซู จึงมีความจำเป็นมากครับเพราะว่าแนวโน้มของพวกเราที่จะใช้ศรัทธาในพระเยซู ทำให้เกิดการปลอบโยนหนุนจิตชูใจกัน ทำให้มีสันติสุขในชีวิตของเราแน่นอนครับมันต้องมีการทดลอง ความเชื่อที่แท้จริงต้องถูกทดลอง ความศรัทธาวางใจในพระเจ้า แน่นอนครับเมื่อเราพบว่าไม่มีทางออกที่จะเดินต่อไป แต่เราเห็นครับว่าผลลัพธ์สุดท้ายของการดำรงไว้ เชื่อถืออยู่ยังเชื่ออยู่ยังมีความศรัทธาอยู่ก็จะมุ่งไปที่บำเหน็จสุดท้ายก็คือชีวิตนิรันดร์ครับในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเราจะเห็นหลักการง่ายๆหลักการหนึ่งว่าพระเจ้าอำนวยพระพร พระเจ้ามีพระพรเตรียมไว้แล้วสำหรับผู้ที่ไว้วางใจพระองค์ และมีผลลัพธ์ที่น่าประทับใจนะครับ ข้อสามสิบสองนะครับบอกว่าและข้าพเจ้าจะกล่าวอะไรต่อไปอีกเล่าเพราะไม่มีเวลาพอที่จะกล่าวถึงกิเดโอนบารากแซมสันเยฟทาดาวิดและซามูเอลนี่มีชื่อหกคนด้วยกันนะครับวันนี้เราจะมาดูครับว่าหกคนนั้นทำวีรกรรมยิ่งใหญ่แห่งความเชื่ออย่างไรบ้างถึงได้มีชื่อระบุเป็น วี ไอ พี ใน Hall of Fame หรือหอเกียรติยศแห่งความเชื่อนี้เรียนพี่น้องก่อนนะครับว่าสั้นๆเหมือนอย่างที่พระธรรมฮีบรูหรือผู้เขียนฮีบรูว่าดูเหมือนว่าจะไม่มีเวลาพอที่จะกล่าวถึงแต่ผมก็ขออนุญาตขยายความเพิ่มเติมนะครับจะมาดูกันว่าชีวิตของหกท่านนี้เป็นอย่างไรในหกคนนี้นะครับมีสี่คนครับอยู่ในสมัยของผู้วินิจฉัย แล้วก็ตามด้วยดาวิดซามูเอลนะครับก็อยู่ในอีกยุคหนึ่ง ก็คืออยู่ในยุคของการมีกษัตริย์แล้วนะครับ แสดงว่าผู้เขียนนั้นไม่ได้ระบุเรียงตัวตามเวลาลำดับเวลานะครับ กิเดโอนมาด้วยบารากนะครับมาด้วยแซมสันแล้วก็มาด้วยเยฟทา แล้วก็ดาวิดนะครับแล้วก็ตามด้วยซามูเอลแต่ที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าห้าคนแรกเนี่ยมี ล้วนมีข้อบกพร่องร้ายแรงเลยครับถึงแม้ว่าข้อบกพร่องเหล่านี้จะเกิดขึ้นก็ตามพระเจ้าก็ยังรับได้พระเจ้ายังให้เกียรติเขาในความเชื่อครับ คนแรกครับกิเดโอนนะครับ กิเดโอนเป็นคนขี้ขลาด เขาต้องถูกเกลี้ยกล่อม เขาต้องถูกชักชวนชักนำให้ทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เขาทำ หลังจากที่เขารับชัยชนะอย่างน่าอัศจรรย์มากด้วยกำลังพลหรือทหารเพียงสามร้อยนายเท่านั้นเองก็มีชัยชนะเหนือกองทัพชาวมีเดียน จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นาย พี่น้องครับปะทะกันนะครับสามร้อยนายมีพระเจ้าชนะชาวมีเดียน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน นายที่เขาไม่มีพระเจ้า นี่ครับคือความเชื่อว่าสามร้อยคนทำได้ยังไงแต่ต่อมาครับกิเดโอนทำสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจเป็นอย่างยิ่งคือเขาสร้างเอโฟดครับที่ทำให้อิสราเอลนั้นหันมากราบไหว้บูชารูปเคารพ พี่น้องเราจะเห็นนะครับ เป็นคนที่มีข้อบกพร่องเยอะ ล้มเหลวครับแต่พระธรรมฮีบรูก็ยกย่องในฐานะที่เขาเป็นบรรพชนแห่งความเชื่อ คือเป็นวีรบุรุษแห่งความศรัทธาสามร้อยคนเอาชนะแสนสาม คนต่อไปครับบารากครับ บารากก็เหมือนกัน ได้รับชัยชนะยิ่งใหญ่ สำหรับกองทัพอิสราเอลเหนือกองทัพรถรบเก้าร้อยคัน ที่เขาทำอย่างนี้ได้เพราะใครครับเพราะมีเดโบราครับ ซึ่งเป็นผู้หญิงเป็นผู้วินิจฉัยหญิงนะครับช่วย พี่น้องครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่พระเจ้าได้ยกย่องเขา ก็คือชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นโดยความเชื่อ ต่อมาครับแซมสันครับ แซมสันนั้นโจมตีชาวฟิลิสเตียหลายต่อหลายครั้ง แต่ชีวิตของเขานั้นก็สะดุดเพราะว่าผู้หญิงครับ เป็นปัญหาของผู้หญิงที่ มีต่อ ผู้หญิงชาวต่างชาติ นะครับนั่นคือแซมสันครับจุดอ่อนเขาก็มีเยอะ นะครับต่อไปครับเยฟทาครับ เยฟทาเป็นบุตรของหญิงแพทย์สยา นะครับ แล้วก็ในที่สุดเขาถูกขอร้องให้ไปต่อสู้กับศัตรูและพระเจ้าก็ประทานชัยชนะให้กับเขาเพราะเนื่องจากเขาได้มีความศรัทธาในพระเจ้า หลังจากนั้นนะครับถ้าเราอ่านชีวิตของเจฟทานี่น่า สงสารมากเพราะว่าเขาได้เคยสาบานไว้ว่าจะเสียสละหรือถวายบูชาสิ่งแรกที่ออกมาจากบ้านของเขา เมื่อเขากลับมาจากการต่อสู้ปรากฏว่า บุคคลแรกครับที่ออกมาก็คือลูกสาวคนเดียวที่ออกมาต้อนรับเขา และเขาก็ต้องรักษาคำสาบานอย่างโง่ๆ ก็คือ จะต้องเผาบูชาลูกสาวคนเดียว เนี่ยครับคือ กิเดโอนบารากแซมสันและเยฟทา สี่คนนี้นะครับอยู่ในผู้วินิจฉัย มีจุดอ่อนมากมายครับแต่ ความเชื่อศรัทธาของเขา ทำให้เขาทำงานยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้ พี่น้องครับชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะครับหลายครั้งเรามีจุดอ่อนเยอะแยะมากมาย หลายครั้งชีวิตของเรานั้นก็อาจจะยังไม่ยอมมีความบริสุทธิ์ แต่เมื่อเรามีความเชื่อพี่น้องครับพระเจ้าก็สามารถที่จะใช้เราในทางของพระองค์ได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เมื่อพระเจ้าใช้เราแล้วนั่นเป็นโอกาสที่พระเจ้าทำให้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจึงควรจะต้องมาสวามิภักดิ์เราควรจะต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธาและเราควรจะต้องมอบถวายชีวิตของเราให้เป็นเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์ต่อพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับปิดท้ายด้วยดาวิดและซามูเอลครับ ดาวิดนั้นเป็นคนที่ทำตามพระทัยของพระเจ้ามี ศรัทธายิ่งใหญ่ แม้ว่าเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เขาเอาชนะโกลแอทได้ แต่ต่อมาครับเขาก็ทำผิดใหญ่เหมือนกันคือล่วงประเวณีและฆาตกรรม อูริอาเพื่อปกป้องความผิดของเขา เนี่ยครับคือดาวิดก็เหมือนกันแต่เขากลับใจครับ เมื่อเขากลับใจเขาได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ ดาวิดนั้นเป็นคนที่พระเจ้าใช้มากที่สุดนะครับ และซามูเอลก็เช่นเดียวกันครับซามูเอลนั้นเป็นคนชอบธรรมซามูเอลได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เผยพระวจนะคนแรกนะครับ ฉะนั้นเองตรงนี้จึงเป็นรวบรวมยาวไปนะครับจนกระทั่งถึงมาลาคีครับซึ่งเป็นผู้เผยพระวจนะคนสุดท้ายในพระคัมภีร์ ฉะนั้นพี่น้องครับพวกเขาพูดความจริงของพระเจ้าอย่างกล้าหาญครับ ผู้เผยพระวจนะนั้นมักจะทนทุกข์ทรมานด้วยความจริงนั้นสิ่งที่เขาพูด นะครับก็เป็นคำของพระเจ้า หลายหลายคนก็รับไม่ได้ครับจึงทำให้การพูดพระวจนะของพระเจ้าการกล่าวคำพยากรณ์นั้นนำมาซึ่งความเดือดร้อนที่มีต่อผู้เผยพระวจนะ คนต่างๆเหล่านี้ครับพี่น้อง เราจะเห็นนะครับว่า นำมาซึ่งชัยชนะเหนือดินแดนต่างๆของพวกอิสราเอล ระบบความยุติธรรม พระวจนะของพระเจ้าธรรมบัญญัติได้ถูกตั้งขึ้นมา และเห็นว่าพระสัญญาของพระเจ้านั้นได้เกิดผล พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าแม้ว่าเราจะไม่ perfect นะครับแต่พระเจ้าผู้ perfect ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ ที่ดีเกิดขึ้นได้เพียงแต่เราต้องยอมจำนนกับพระองค์และเราต้องเชื่อฟังพระองค์ครับและนี่คือ หกคนนี้ หกคนซึ่งเป็น วี ไอ พี แห่งความเชื่อใน หอเกียรติยศนี้ทำให้เราทั้งหลายจะต้องกลับมา ดูชีวิตของเราครับว่า เราอาจจะไม่พร้อม แต่ว่าเมื่อพระเจ้าเรียกเราขอให้เราออกครับ ขอให้เราที่จะตอบสนองต่อพระองค์อย่างถูกต้อง เพื่อที่ว่าชีวิตของเรานั้นจะรับการฟูมฟักดูแลและขัดเกลาจากพระเจ้าจะเป็นเครื่องมือเป็นภาชนะเป็นทานพระพรที่ยิ่งใหญ่ต่อไป ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์และชีวิตของบรรดา พ่อหมู่แห่งความเชื่อของพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ทำให้ข้าพระองค์หลายนั้นได้เห็นว่าแม้ว่าจะมีชีวิตที่ไม่ครบถ้วน ไม่ดีไม่บริสุทธิ์เท่าที่ควรแต่พระเจ้าก็ยังใช้ด้วยพระคุณความรักของพระองค์และพระเจ้าก็ขัดเกลาชีวิตของคนเหล่านี้ตามชอบพระทัยของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย หลายๆครั้งทีเดียวข้าพระองค์หลายไม่เหมาะ ไม่สม และมีชีวิตที่ไม่ดีพอ แต่ด้วยพระคุณของพระเจ้าพระองค์ยังทรงให้ข้าพระองค์หลายมีโอกาสที่จะรับใช้พระองค์เจ้าได้ตามการทรงเรียกของพระองค์ตามความเหมาะสม ขนาดของความเชื่อเหมาะสมกับขนาดของความเชื่อของข้าพระองค์หลายแต่ละคน ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้ข้าพระองค์หลายตอบสนองต่อพระองค์อย่างถูกต้องด้วยเถิด ในการที่จะ ทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์ ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ